อรุณสวัสดิ์บ้านสวนเราฝันค่ะ นานๆมาสวนทีป้าส้มก็มีภารกิจเยอะแยะ เช้านี้มีภารกิจ ตรวจสอบสายน้ำหยดค่ะ เพราะว่าแถวนี้รู้สึกว่าจะแล้งน้ำขาดน้ำ ที่จริงลุงขวัญเดินสาย เดินระบบน้ำให้แล้วเนาะ แต่ว่าคิดว่ามันอุดตันค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะไล่สาย ต้องหาอุปกรณ์ช่วย เดี๋ยวเราไปสำรวจกันค่ะ ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์ก่อนเนาะ นี่ค่ะอุปกรณ์ ลุงขวัญทำให้ ครั้งแรกทำให้ก็คือมีลวดอย่างเดียว ปรากฏว่าป้าส้มทำหาย ก็เลยต้องมัดใส่ด้ามแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้มันจับง่ายแล้วก็หล่นแล้วก็สังเกตได้เก็บได้ เอาไว้ใช้แยงสายน้ำหยดเนาะ ตรงนี้ป้าส้มทำไปแล้ว เรียบร้อย ตรงนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็จะมาดูจุดนี้ นี่ค่ะ จุดนี้ ได้ ที่จริงก็ต้องเอาครีมมาเนาะป้าส้มขี้เกียจหาครีม ลุงขวัญตัดใบกล้วยอยู่ท้ายสวนก็เลย ไม่ถามค่ะ เอาแค่นี้ก็ได้ เนาะ น้ำมันแรงค่ะ แต่ว่า ตรงนี้ตันเราก็แค่ออก แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ ระบบสายน้ำหยดก็จะมีปัญหาจุดนี้แหละ เราก็ต้องคอยตรวจสอบตรวจตาดูดีๆ ตรงไหนน้ำไม่ ชื้นไม่แฉะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่า น้ำเขา อาจจะมีปัญหา นี่ค่ะ เรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วป้าส้มก็จะ เอาปิดเก็บเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะหา ใบไผ่มากลบค่ะ ละมุด ก็สวยมาเลย มันแล้งเนาะไม่ได้กินสักที ที่จริงควรจะออกดอกออกลูกแล้ว เคยออกดอกมามันก็ ร่วงค่ะ ก็เลยยังไม่ได้กิน พอป้าส้มไม่มาดูระบบน้ำมันนี่แหละ เดี๋ยวขอดูต้นอื่นต่อๆไปเนาะ อันนี้กล้วยหน้าค่อมค่ะ ก็แกรนเนาะ ดินบริเวณนี้ยังไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ เป็นดินที่ขุดมาจากบ่อ ส่วนอันนั้นก็จะเป็น กล้วยนวลค่ะ ต้องรอให้เขา มีธาตุอาหารมากกว่านี้ป้าส้มก็จะค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆ เติมขี้วัว เติมใบไผ่ เติม เท่าที่เรามีเนาะ เอาละค่ะป้าส้มขอตัวไปทำงานก่อนเนาะ ลุงขวัญก็เร่งมือสางใบกล้วยป้าส้มก็ดูระบบน้ำตรงนี้ ป้าส้มทำลุงขวัญทำกับข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เสร็จงานตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย ลืม ต้องไปเอาใบไผ่ก่อน เดี๋ยวพาเพื่อนๆเอาใบไผ่ก่อน ถือกล้องไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็ไม่สะดวกอะเนาะ แต่ก็ พามาดูก่อน เนี่ยค่ะ ใบไผ่กองอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ถุงมือก็ใส่ไม่ได้เพราะต้องกดกล้อง ก็ต้อง เนี่ยค่ะป้าส้มก็จะทำอย่างเงี้ย เอาใบไผ่มานี่ใบไผ่ร่วงหล่นก็เยอะเหมือนกันนะ อีกไม่นานเขาก็คง ช่วยเราได้ดี อันนี้ก็ คลุมไว้เดี๋ยวไปเอามาคลุมหนาๆค่ะ แถวนี้รากไผ่ รากไผ่สังเกตดู ป้าส้มปลูกหลายอย่างสู้รากไผ่ไม่ได้แต่ต้นนี้สู้ได้ เนี่ยค่ะ งามเฉยเลย เซียนท้อค่ะ เซียนท้อสู้รากไผ่ได้งามเชียว เพราะฉะนั้นก็ จุดไหนที่มีกอไผ่แล้วก็ ลองปลูกเซียนท้อดูเนาะ น่าจะช่วยได้คือเป็นเพาะเมล็ดด้วยค่ะเขาก็ระบบรากเขาก็แข็งแรง ต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ละมุดสีดาเพาะเมล็ด ก็สู้ได้นะถือว่างามใช้ได้ ส่วนอันนี้จิกค่ะจิกไม่ได้ จิกเขาจะประเภทชอบน้ำด้วยละมั้ง สู้ไม่ได้ ส่วนต้นนี้ละมุดค่ะ เนี่ยงามเลยแหละ อันนี้ป้าส้มเพิ่งเติมน้ำนะจริงๆเขาก็ระบบน้ำเดียวกับต้นละมุดเมื่อตะกี้ เนี่ยค่ะ งามเลยนู่นน่ะกอไผ่ข้างหลังนู่นน่ะ คลุมเต็มเลย ปรากฏว่าละมุดกับเซียนท้อสู้ได้ ทนแล้งด้วยค่ะละมุดกับเซียนท้อ เพราะฉะนั้นเราก็ รู้แล้วเนาะ ตรงไหนมีปัญหาเรื่องรากไผ่ป้าส้มก็จะปลูกละมุดกับเซียนท้อนี่แหละ โอเค บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวนะหิว